ดีครับวันนี้มาเจอกับ challenge ซ่อมได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ของ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นี่เลย สว่าน พกพานะครับ หัวสว่านมันติด เนี่ยถ้าเปิดไม่ออก ติดแข็งมากเป็นสนิมด้วย เดี๋ยวนี้จะมาลองดู น้ำยา ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ ติดแข็งเลยติดมานานแล้ว นี่เลย แกะ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ลองดู ฉีดใส่ลงไปสักนิดนึง ให้มันซึม โอ้ย มากเกินแล้ว ให้มันซึมนะครับ นิดเดียว รอแป๊บหนึ่ง นะเราใช้วัสดุเนี่ยในบ้านๆอาจจะไม่มีค้อนก็ใช้สูตรแข็งๆหน่อยนะครับ ระวังมือด้วยเคาะเข้าไป นี่ไง ออกแล้ว โอ้โห ของเขาดีจริงๆครับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ใช้ดีจริง ฉีดซ้ำสักหน่อย ให้ละลายสนิม โอเคครับ ก็เพียงเท่านี้ใช้ดีจริงๆ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ขอบคุณแคมเปญดีๆครับ